ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ หลังจากที่ประกอบนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ ทุกอย่างใหม่หมด ยกเว้นเคสนะครับ จากคลิปที่แล้ว part สอง วันนี้ก็เปิด test นะครับ แบบ ไม่ปิดเลยนะครับ เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ เนี่ย อ่า ก็มีการ overclock การ์ดจอด้วยนะครับ ก็จะมีเสียงพัดลม ค่อนข้างแรง เพราะว่าผม ตั้งค่า เปอร์เซ็นต์ของพัดลมอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิของตัว การ์ดจอของผมอยู่ที่ สี่สิบหก องศา ตอนนี้ประมาณ สามทุ่มครึ่งนะครับ ก็อุณหภูมิต่ำนะครับ ก็ทำให้ทำงานดีขึ้น ก็ถือว่า test ผ่านนะครับ ห้าวันติดต่อกันแล้วนะครับ ห้าพัน เอ้ย ห้าวันนะครับ โทษที ห้าวันติดต่อกัน ทุกอย่างใหม่หมด ยกเว้น เคสเก่า อ่า โอเค นะครับ ก็มาดูนะครับว่าผมพูดจริงหรือเปล่านะครับ มาดูตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับ ผมก็เอามาลองขุดบิตคอยน์นะครับ เนี่ย ลองขุดบิตคอยน์วันที่ห้านะครับ ห้าวัน สี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ เปิดมา ห้า วันติดต่อกัน อุณหภูมิ อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะ สี่สิบหก องศานะครับ นี่ครับ ส่วนเรื่องเงินเรื่องอะไรค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ อ่า เพราะว่า อันนั้นเป็น อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยถ่ายคลิปให้ดูอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือเอามาให้ดูในกรณีที่ ไม่จำเป็นต้องซื้อเคสใหม่ก็ได้นะครับ ใช้เคสเก่าที่มันมีของเก่าอยู่แล้วนะครับ มันก็จะรองรับอยู่แล้ว เพราะว่ามันมีน็อตให้ยึดติดนะ อืม นี่ครับ ห้าวันติดต่อกัน อุณหภูมิของการ์ดจออยู่ที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบหก องศานะครับ MSI GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ Ti นะครับ ตัวนี้ ตอนนี้ขาดตลาดหาซื้อไม่ได้ นะครับ ยกเว้นว่าไปสั่งประกอบ ยังได้อยู่นะครับ ที่ ร้าน ไม่ว่าจะเป็น แอดไวซ์นะครับ ร้านประกอบทั่วๆไป ผมก็อยากได้อีกตัวหนึ่งอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวจะ ค่อยเอามาให้ดูอีกนะครับสำหรับ ตัวนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ นานๆได้เอาลงคลิปนะครับ ขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับ สวัสดีครับ